สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาทำ กระชังนะครับ กระชังใส่ปลานะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นก็ ไปหาผ้าอวนนะครับ ผ้าอวนนะครับ ส่วนตากระชังเนี่ย ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าชอบขนาดไหนเชือกเบอร์อะไร นะครับ อย่างที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ ตา3เซนนะครับ ตา3เซน3เซนเขาวัดยังไงนะครับ เขาวัดจากปมถึงปมนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ3เซนนะครับ ระยะที่มันเป็นรูจริงๆ มันไม่ถึง3เซนนะครับ มันจะประมาณ 2.5 นะครับ เนี่ยนะครับ ใช้นิ้วแหย่เข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สื่อสารให้เข้าใจนะครับ ส่วนเชือกนะครับ ตัวนี้มันก็จะ ประมาณเบอร์ 18 นะครับ เบอร์ 18 นะครับ ผมก็ใช้นะครับ ใช้ ในการทำกระชัง สานอยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบดูมันเท่ากันไหมนะครับ 306/18 นะครับ ก็เท่ากันนะครับ แต่คนละสีนะครับ ก็เท่ากันเห็นชัดเจนนะครับ คนละสีนะครับ คือ มันได้เท่านี้นะครับ ถ้าจะเอาขึ้นถึง 2 มิลนะครับ เชือก 2 มิล ตามันก็ต้องใหญ่นะครับ ก็ต้องประมาณ 5 เซนนะครับ อันนั้นในส่วนของกระชังสานนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็ เราก็เลือกนะครับ เราก็เลือกเอาว่า จะเอา ตาตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็ ประมาณ100นะครับ ประมาณ100นิดๆนะครับ98 ถึง 110 ตานะครับ ความยาวตรงนี้นะครับ ถึง 110 ตา ก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ ว่ามัน จะใส่กับวงอะไรนะครับ วง 45 วง 50 ก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับในส่วนนี้ตัวนี้นะครับว่าก็จะทำ กระชัง 5 เมตรนะครับ กระชัง 5 เมตรนะครับ ก็ผ้าอวนก็แล้วแต่ตามจังหวะนะครับ อันนั้นก็ทำเสร็จแล้วนะครับ อันนั้นก็เสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ ทำการตัดนะครับ ตัดปมตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ออกให้สวยงามนะครับ ทีนี้วิธีการทำก็ให้ใช้มีดนะครับ ใช้มีดหรือกรรไกรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามที่ ถนัดนะครับ ตามที่ถนัดเลยนะครับ มันจะมีปม2ปมนะครับ มีปม2ปมนะครับ ปมนี้นะครับ ปมที่1นะครับ ปมที่2คือ มันจะเป็นปมแบบนี้นะครับ เป็นเงื่อนของเขานั่นแหละนะครับ คือเราสามารถใช้มีดนะครับ มีดปลายแหลมนะครับ สะกิดออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ตัดได้นะครับ ตัดออกไปแล้วก็ ปมที่ตัดแล้วก็เอาไฟแช็กนะครับ เผานิดนึงนะครับ ตัดเสร็จปุ๊บ เราต้องทำการ จัดการกับตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เราก็ทำไปจนจบนะครับ ก็ทำไปจนจบนี่เลยนะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องระวังด้วยว่าไม่ให้มันโดนนะครับ ไม่ให้มันโดน ตัวนี้นะครับ เชือกตัวนี้นะครับ ให้มันโดนเฉพาะปมด้านบนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำไปทีละอันนะครับ ทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตะข่ายตัวนี้นะครับ ในส่วนของตะข่ายตัวนี้ก็ ที่ผมทำอยู่นะครับ แถวๆนี้เขาขายอยู่ที่กิโลละ195 บาทนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เมื่อก่อนตอนผมทำแรกๆก็อยู่ประมาณ กิโลละ169นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปที่190กว่าแล้วนะครับ ก็ มันหมายถึงค่าวัสดุที่แพงขึ้นนะครับ แพงขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ ก็ยังขายอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ที่ราคาเดิม ก็ต้นทุนสูงขึ้นนะครับ ฉะนั้น บางท่านที่ต่อเข้ามาผมก็เลยลดไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ชี้แจงไว้เลยนะครับ คือ ก็ตั้งราคาสูงไว้พอสมควรนะครับ สูงพอสมควรก็ ถ้ามัน สูงเกินไปก็ไม่ซื้อหากันก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็สอบถามเข้ามาดูราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อสินค้าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ สอบถามราคาก่อนนะครับ วัสดุอะไรอะไรยังไงทำยังไงนะครับ ก็ ควรจะถามก่อนนะครับ ก่อนจะซื้อครับ ควรจะถามก่อนจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ ได้สินค้า ไม่ตรงตามที่ต้องการนะครับ เสียดายตังค์นะครับบางที นะครับ อาจจะให้ปิดการขายกับ ทุกคนที่ทักเข้ามา มันก็ สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ยังไงผมขอที่จะ ชี้แจงเรื่องของสินค้าก่อนนะครับ จะได้ไม่ เสียดายตังค์นะครับ ในส่วนของ กระชังตา3เซนเนี่ยใส่ปลาเล็ก ตัวเล็กๆได้ไหมก็ ถ้าใหญ่กว่าประมาณนิ้วนะครับใหญ่กว่านิ้วเนี่ยนิดนึงก็ใส่ได้แล้วนะครับ อาจจะทดสอบกับไฟแช็กนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยไฟแช็กรอดได้นะครับ ถ้าปลานิลตัวเท่านี้ก็อย่าไปกินมาเลยนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ บางท่านก็อยากเอามาปล่อยนะครับกระชังนี้จะไม่เหมาะนะครับ ก็ใช้กับ กระชังผ้าที่มันตาถี่กว่านี้นะครับตาถี่กว่านี้ก็อาจจะเชือกเล็กลงนะครับ เชือกเล็กลงอีก นะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมก็จะทำเป็น EP 1 2 3 แล้วกันนะครับแต่ละขั้นตอนเนาะ เดี๋ยว ในส่วนนี้ อาจจะทำให้หมดเลยนะครับทำให้ดูให้หมดเลยอาจจะ10 กว่านาทีนะครับ หลังจากนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วสามารถสคิปข้ามได้เลยนะครับ สคิปข้ามไปดู EP ถัดไปได้เลยนะครับ แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำให้ดูว่ามันทำแบบนี้นะอย่างนี้นะครับเผื่อบางท่าน อยากเอาไปทำเป็นอาชีพนะครับทำเป็นอาชีพนะครับขาย ทำกระชังขาย รายได้ก็โอเคนะครับผม ทำมาแล้วประมาณ2 ปีนะครับ รายได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็เน้นเยอะนะครับส่งร้านค้าอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำไปนะครับ ทำเล่นๆไป นะครับก็เริ่มต้นจาก ทำใช้งานเองนะครับ ทำใช้งานเองเพื่อนๆเห็นก็อยากได้นะครับก็ลองทำดู ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะทำขายจะเป็นยังไงนะครับก็เลยลองดูนะครับ สรุปนะครับ มีช่วงหนึ่งที่หาผ้าอวนไม่ได้นะครับ ก็ ขาดตลาดกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ปัญหาต่อมาก็คือเหล็กนะครับ เหล็กลวดชุบสังกะสีนะครับ หาไม่ค่อยมีนะครับไม่ใช่ว่าขายกระชังดีนะครับ เขาเอาไปทำสุ่มไก่นะครับ เจอแก๊งสุ่มไก่เข้าไปนะครับ ลวดชุบสังกะสีเบอร์8นี่หายกันเลยทีเดียวนะครับ โกบอนฮงโกบอนเฮามีของในสต็อกนะครับ <laughs> แต่พอไปหาจริงๆไม่มีของนะครับ ก็ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับลำบากนิดนึงนะครับ กับการหาของนะครับก็ ในส่วนของลวดเนี่ยมันมี มันมีหลายตัวเลยครับลวดมันก็จะมีความอ่อนความแข็งนะครับ บางทีหาไม่ได้ก็ต้องใช้ลวดอ่อนนะครับ ถามว่ามันอ่อนมากไหมมันก็ไม่มากนะครับแต่ ก็อย่างว่ามันมีตัวที่แข็งกว่าก็อยากได้ตัวแข็งเนาะ น้ำหนักมันก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ถ้าได้ตัวแข็งก็จะดีหน่อยนะครับ พอเวลาใส่ปลาเยอะๆนะครับ ลวดก็จะได้ไม่งอนะครับ ถ้าถามถึงสแตนเลสนะครับสแตนเลสมีไหมสแตนเลส304เส้นหนึ่งยาวประมาณ4เมตรนะครับ ยาวประมาณ4เมตร ไม่แน่ใจ4หรือ6เมตรนะครับก็ผมก็ไปดูแล้วนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับต่อวงนี้ก็ ถ้าทำเป็นวง50เนี่ยราคาต่อวงก็เกือบ200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทสมมุติว่าเราทำกระชัง3เมตรนะครับกระชัง3เมตร ห่าง40เซนนะครับ ห่าง40เซนก็จะใช้อยู่ประมาณ8วงนะครับ เฉพาะ ผมตีกลมๆไว้เลยนะครับตีกลมๆไว้ที่ประมาณ220บาทนะครับ1วงนะครับ ก็ นั่นแหละ7 8วง8 2 16นะครับ เฉพาะค่า วงกระชังก็อยู่ประมาณ 1,600 นะครับ 1,600 แล้วนะครับ ฉะนั้นมันมีถามว่ามีคนซื้อไหมมันมีนะครับมันมีตลาดทุกตลาดมีนะครับมีคนซื้อมีคนอยากได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีตู้เชื่อมนะครับตู้เชื่อมเองนะครับลงทุน มีตู้เชื่อมอยู่แล้วนะครับเชื่อมได้เชื่อมสเตนเลสได้อะไรประมาณนี้มันก็น่าสนใจนะครับ แต่ ให้ผมลงทุนนะครับผมเกี่ยวกับ การเชื่อมเหล็กเชื่อม โลหะอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะครับผมก็เลยไม่ทำนะครับ ถามว่าดีไหมมันดีนะครับ ดีมากด้วยนะครับ วงสเตนเลสก็มีคนซื้อนะครับกระชังใบละ 2-3 พันนะครับ เกือบ 3,000 ก็มีนะครับ ถ้าเราใช้ เรื่องของสแตนเลสนะครับ EP นี้นะครับ EP 1นะครับก็ขอจบไปตรงนี้นะครับเนี่ยหลังจากที่เราตัดออกนะครับเราก็ต้องเอานิ้วนะครับ มาทำอย่างนี้นะครับ ให้มัน คลี่ออกจากกันนะครับถ้าไม่ทำมันจะแหลมๆอย่างนี้นะครับ มันจะแหลมๆอย่างนี้นะครับ ก็ ทำทุกตานะครับทำทุกตาให้มัน อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็ทำไปทุกอันนะครับเจอกันใหม่นะครับใน EP 2 นะครับEP แรกก็ ไว้เท่านี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ